สวัสดีอ่าไม่เจอกันตั้งนาน <laughs> อ่าวันนี้มีคุณกัมปนาทนะถามว่า สอบถามครับวิดีโอยาวหลายชั่วโมงเราสามารถสั่งให้โปรแกรมตัดเป็นวิดีโอย่อยความยาวตามที่เราต้องการได้ภายในครั้งเดียวไหมครับนะนี่ผมก็ตอบไปแล้วอ่ะเอาตอบแล้วยกเลยเว้ย <laughs> ตอบแล้วนะเดี๋ยวก็จะมาทำวิดีโอให้ดูว่าทำยังไงอ่ะเปิด VSDC นะหน้าต่างต้อนรับ ก็ปิดไปนะตอนนี้เวอร์ชัน หกจุดเจ็ดจุดห้าจุดสามศูนย์สอง แล้วอ่าก็เปิด New Project เปลี่ยง อันนี้ผมเอาให้มันเล็กหน่อยแล้วกันนะ เวลา convert show มันจะได้เร็วนิดนึง <laughs> ใช้ Full เอช ดี เดี๋ยวเครื่องกากอ่าเอาแค่นี้นะอ่าหน้าตามันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เวอร์ชันใหม่มีหน้าตาใหม่มาให้เวียนหัวตลอด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหลักการก็เหมือนเดิมแหละคล้ายๆเดิม ย้ายนู่นย้ายนี่นิดหน่อยนั่นเองอ่ะทำวิดีโอยาวๆใช่ไหมผมก็ยกตัวอย่างแล้วกันนะ เอาเอาง่ายๆนะ ผมก็ทำเป็นความยาวหนังสัก เอาสักเท่าไหร่ดี เดี๋ยวเอาวิดีโอเข้ามา จริงๆไม่ต้องเอาวิดีโอก็ได้นะเนี่ยอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรอ่าไม่ได้ทำนานจำไม่ได้อยู่ไหนวะ <laughs> ไม่ใช่ ไอ้หนังมันอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยเนี่ยอยู่นี่เอ้ไม่ได้ทำนานไปเลยจำไม่ค่อยได้ว่ารุ่นไหนอยู่ไหน เออมินิวิดีโออ่าใส่ให้มันมีภาพเคลื่อนไหวอย่างนั้นแหละเออนะแต่จริงไม่ต้องก็ได้เนี่ยก็เวอร์ไปเองอ่ะใส่มาขำๆป่ะยาวไป ผมจะเอาแค่ห้านาทีพอนะห้านาทีห้านาทีนี่มันตรงนี้ใช่ไหมห้านาทีปึ๊บอ่ายาวสักห้านาที แต่ว่าไอ้นี่มันไม่ถึงนี่หว่า <laughs> มาสั่ง loop วิดีโอก่อน loop วิดีโอ end loop วิดีโอแน่อ่ะสมมุติ แต่ว่าทำอย่างนี้มันก็ดูยาก เอ้ยดูไม่ออกหรอก เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มนาฬิกาเข้าไป ไปที่เคาน์เตอร์ เคยสอนไหมว่าเคาน์เตอร์ เอ่อไม่เป็นไร <laughs> ใครสนใจก็บอกมาแล้วกัน เดี๋ยวทำอีกทีอ่ะเคาน์เตอร์มันก็จะประมาณว่ามันก็นับนับเฟรมให้นะ เดี๋ยวผมดึงให้มันสุดก่อนอ่ะเริ่มจากเฟรมศูนย์ไปถึงจบหนัง ก็ห้านาทีอ่ะมันก็จะโชว์ให้เลย โชว์ให้เห็นเลยว่านี่เวลาที่เท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยนะเเราจะได้เห็นเลยว่าหนังของเราเนี่ย โดนตัดตรงกลางไหมเราก็จะได้เห็นชัดๆอ่ะอ่าปรับฟอนต์ให้มันมาหึมาฟอนต์ฟอนต์ เฮ้ใหญ่ไปไหม <laughs> ไม่เป็นไรเราเอาไว้ดูเล่นๆ อ่ะอ่ะ เวลาตัดวิดีโอจะได้เห็นว่าวิดีโอเราถูกตัด แล้วก็ อ่า โดยปกติแล้วถ้าหนังมันยาวมากๆเลยนะ ยาวมากๆ หลายๆไฟล์ ไฟล์แบบขนาดใหญ่มากๆ มาไว้ด้วยกันอ่ะ บางทีมันก็แหงเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็โดยปกติอ่ะผมถ้ามันยาวมากนะผมก็จะสร้าง scene ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง คือ scene เนี่ยที่เราสร้างไว้ในโปรเจกต์เนี่ย โปรเจกต์หนึ่งมี scene หลาย scene นะ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ new scene อ่ะ อันนี้ scene หนึ่งเป็นแมวใช่ไหม scene สองก็เอาเป็น เป็น นกละกัน เอ้ยนกมันมีเสียงมันไม่เอาหนู เอาเป็นแมวน้ำละกัน เอาแมวน้ำลืมเลยเลย open ปาบ อันนี้เป็นสัก เอาสักสาม สามนาทีพอ เป็นเป็นสามสิบวิ สามนาที อ่ะ สักสามนาที สามนาทีแล้วก็ลูปซะหน่อย อ่า อ่ะ เหมือนเดิมเราจะ ทำไม่นั่น copy มา copy Control V อ่ะ อันนี้จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่ง เดี๋ยวทำความยาวมันนั่นกันปึ๊บ ปาบ อ่ะ สามนาที จบสามนาที ก็คือซีนแรกเนี่ย มีห้านาที ซีนสองมีสามนาทีนะ เวลา convert เวลา convert แยกไฟล์ใช่ไหม กรณีที่เรามีแยกไฟล์เป็นซีนนะ มันจะมีแยกได้สามแบบแหละ ไปที่ export นะ แล้วก็ไปที่ข้างล่างนี้ นี่ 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 additional setting นะ เนี่ย ปกติ default มันติ๊กเอาไว้ ก็คือมันจะ join scene to to single ก็คือ มันจะเอาซีนทุกซีนอะมาเป็นไฟล์เดียว convert ออกมาเนี่ย มันก็จะได้แปดนาที เห็นปะเนี่ย รวมแปดนาที นะ แต่ผมอยากไม่เอาเนี่ย ผมก็ ติ๊กออก มันก็จะแยกเป็นสองอัน เห็นปะ ของซีนศูนย์ ของซีนศูนย์อันหนึ่ง แล้วก็ซีนหนึ่งอันหนึ่ง มันจะแยกเลยว่า มันจะได้วิดีโอมาสองอัน เป็นวิดีโอบน วิดีโอบนก็ห้านาที วิดีโอล่างก็ สามนาที นะ อ่า แต่ถ้าคุณไม่เอาคุณก็รวมกัน อันนี้คือรวมกันใช่ไหมเนี่ยวิดีโอคุณยาวมากหลายชั่วโมง คุณก็ตัดด้วย เอาแบบง่ายๆก่อนนะ ตัดด้วยไซส์ นี่ตัดด้วยไซส์เนี่ยมันจะมีตัดด้วย marker marker คือเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องทำ อ่า เราเอา by size ก่อน เรา by size ปุ๊บเนี่ย เราก็เลือกขนาด สมมุติหนังเรายาว ยาว ยาวเท่าไหร่ไม่รู้ความยาวหนังมันจะไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่ความจุเลยมันจะเลือกความจุว่า เอาหนังให้ผมยาวเกินร้อยเมกเนี่ยมันก็จะเป็นร้อยยี่สิบแปดเมกไปเรื่อยๆแล้วแต่ความยาวหนังเท่าไหร่อันนี้ไฟล์ผมเล็กก็ ไฟล์หนังคงไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความต้องการมันมันจะความยาวหนังไม่เท่ากันด้วยนะเพราะว่า มันไม่แน่นอนมันไม่ใช่ว่าไฟล์ขนาดร้อยเมกมันจะมีเวลาเท่ากันทุกอันนะมันแล้วแต่ภาพข้างในด้วยว่าขยับเยอะขยับน้อย นะอย่างกรณีที่เรา marker เนี่ย ถ้าเราติ๊กที่ marker เนี่ย คือมันจะแบ่งตาม ที่เรากำหนดเองนะ marker ของอันเนี้ยมันก็เซตตรงนี้ set marker เห็นไหม เปี้ยงเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะ แล้วก็ความยาวความยาวหนังของเราเนี่ยมันจะแปดนาทีใช่ไหมเนี่ยมันดูคือตรงนี้มันดูยากมากเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยดูยากเลื่อนก็ยากนะ วิธีดู add mark นะ marker เนี่ยให้ดูอันนี้ปุ่มนี้คือปุ่มเพิ่มนะ และอันนี้มันจะมีในนี้มันจะมีสองส่วนคือส่วนของการตัดต่อ ตัดต่อแล้วก็ส่วนของ marker นะเราจะดู marker ของเราเนี่ย ให้ดูแท็บนี้ marker ปิ๊บนะ ตรงนี้ยังไม่มี marker อะไรเลยมาแล้วตรงไอ้เส้นน้ำเงินเนี่ยก็คือ cursor ที่เราอยู่ นะสมมุติว่าผมอยากจะตัด ท่อนสักอ่าตอนสักหนึ่งนาทียี่สิบสามวิ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เลื่อนเฟรมได้นะเลื่อนอย่างนี้จิ๊ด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 นี่เห็นไหมเลื่อนเป็นเลื่อนเป็นเฟรมไอ้ตัวเลขนี่ผมใส่เข้ามานะปกติคุณจะไม่เห็นคุณต้องดูจากข้างล่างนี้นี่ position นะ คุณก็เลื่อนไปตามที่คุณต้องการ ตรงไหนก็ได้อ่ะเลือกเอา ขยับเอา ปั๊บ นี่ หนึ่งสองสามเนี่ยเป๊ะๆนะแต่เวลาตัดออกมารู้สึกมันจะมีเฟรมหัวท้ายหลุดไปนิดหน่อยก็ช่างมันนะ สามสิบเฟรมจะวิหายไปจากเฟรมนึงไม่หนักหนาหรอก <laughs> อ่ะสมมติผมจะตัดตรงนี้เป็นท่อนหนึ่งใช่ไหมผมก็กด add mark หรือปุ่มนี้ก็ได้นะอันเดียวกัน นี่นี่อันเดียวกันกด add ปุ๊บเนี่ยมันจะได้แล้ว list มาก็คือวิดีโอนี้จะมี marker อยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบสองจุดเก้าเก้าสามวิเนี่ยอะไรเนี่ยช่างมันเถอะขาดกันไปเฟรมนึงไม่ต้องซีเรียส <laughs> ไม่มีใครเห็น แล้วก็ เลื่อนไปใช่ไหมเลื่อนไป อันนี้ใช้คลิกนะคลิกเอาแต่ถ้าเกิดคุณไปเผลอคลิกลากเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมทำให้ดูปุ๊บเลือกลากงี้ปุ๊บ แล้วกด add เนี่ย มันจะได้มาสองจุดเลยคือจุดนี้กับจุดนี้ <laughs> นะ ซึ่งซึ่งเราจะงงงวยและงวยงง หรือไม่งงก็แล้วแต่กันละกันเพราะว่าการ select length เนี่ยมันมันใช้สำหรับการตัดต่ออ่าตัด แต่เราไม่ได้ตัดตอนนี้เราจะมา mark อย่างเดียว นะการ mark อย่างเดียวเนี่ยคุณจะต้องคลิกให้มันเป็นเส้นเดียวเป็นเส้นฟ้า แล้วก็ดูตำแหน่งจากตรงนี้เนี่ยว่า ตำแหน่งเป็นเวลาที่เท่าไหร่ของวิดีโอนะ อันนี้แมวน้ำแล้วเป็นหนังสองแล้วนะเป็นหนังสอง ผมจะคลิกให้มันเป็นตัดสัก หนึ่งนาที เอาเป็นสองนาทีแล้วกัน สองนาทีคลิกไปอ่ะแล้วก็ขยับเฟรม อันนี้ขยับวิ อ่ะผมก็ขยับให้มัน ตามใจชอบ อ่ะ ประมาณตรงนี้อ่ะ ตัดตรงสองนาทีของหนังสองนะมันจะเป็นตอนนี้เท่ากับว่ามันจะมีสามท่อนกด add อ่ะมันจะมีสามท่อนมันจะบอกเลยว่าจะตัดตอนนาทีที่หนึ่งนาทีกับยี่สิบสองกับ หกนาที หกนาทีห้าสิบเก้าเพราะว่ามันมี scene หนึ่งกับ scene สองรวมกัน นะ แล้วก็เอาแค่ เอาแค่สองจุดแล้วกัน นะสองจุดเสร็จแล้วคุณก็ apply change ป้าบ all change เป็น list หลังจาก convert โอเคปาก นะ แล้วมาดูกันอันนี้เราจะ convert ด้วย marker นะ แล้วก็ชื่อไฟล์นี่มันจะอยู่ตรงนี้ Lenovo Video Project หนึ่ง เอา Project หนึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนชื่อซะหน่อย คลิกแล้วก็เซฟไว้ที่ใหม่เป็นวิดีโอ นะแล้วก็เซต ว่า test marker นะนะเซฟ อ่ะมันจะชื่อว่า test marker นะอ่ะ เสร็จแล้วเราตั้ง set mark แล้วแล้วก็ติ๊กแล้วนะก็ convert เลย export หน้าต่างต้อนรับเอ้ยหน้าต่างสรุปก็กดอันนี้ continue เปี้ยง รอแป๊บ อ่าเสร็จแล้ว หนึ่งนาที <laughs> อ่า export ไหมไม่เอ๊ะอัปโหลดไหมไม่อ่ะเสร็จแล้วเราไปดูไฟล์กัน ว่าเป็นยังไง วิดีโอ นี่เห็นไหม เราจะได้ชื่อท่อนแรก ท่อนแรกนี่ยาวหนึ่งนาทีสองสามใช่ไหมตามที่เราตัดเป๊ะ ท่อนสองก็เป็นอันกลางท่อนสามก็ตัดที่สองนาทีก็เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายใช่ปะมันจะได้ชื่อ อันแรกจะไม่มีขีด อ่าท่อนที่สองจะมีขีดหนึ่งท่อนที่สามจะมีขีดสองนะอ่ะดูกันว่าใช่ไหม เห็นไหม เราก็ความยาวหนึ่งนาทียี่สิบสามพอดีอันนี้คือ ทั้งหมดนะปึ๊บ จบ นะ ก็แบ่งท่อนตาม ตามที่เรากำหนดไว้ นะ แค่นี้เอง ก็เป็นอันเสร็จแล้วเสร็จเสร็จแล้วล่ะ <laughs> นะแต่ว่าคุณอาจจะบอกว่าขอแบบออโต้ได้ไหมแบบว่าเซตทุก สามสิบนาทีตัดเจ๊ดเจ๊ดเจ๊ดอย่างเงี้ยมันรู้สึกผมดูแล้วเหมือนไม่มีนะ คุณก็คงต้องมานั่งแบบ ลบเอาเองอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าผมจะตัดทุกหนึ่งนาทีครึ่งใช่ไหมผมก็ต้อง อะไรมาที่ mark ลบทิ้งทั้งหมดเนี่ย delete all marker แล้วก็ไปเอง <laughs> ใช้แบบ manual อย่าลืมนะตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ผมทำใส่เข้าไปคุณตัวจริงคุณต้องดูตรงนี้นะ หนึ่งนาทีครึ่งใช่ไหมผมก็ดู position หนึ่งนาทีครึ่งครับ นี่ต้องทำแบบ manual หนึ่งนาทีครึ่งอ่ะประมาณนี้ add หนึ่ง mark อ่ะแล้วก็ไปอีกเท่าไหร่สามนาที เลื่อนเออเลื่อนจากข้างล่างก็ก็สะดวกดีนะเพราะว่าเลื่อนจากข้างบนมันจะกลายเป็น length <laughs> เออเออใช่ length นี่ดีกว่าเออ length นี่ง่ายกว่า แต่เกิดหนังมันยาวสี่ชั่วโมงไอ้แถบนี่มันก็เลื่อนยากเหมือนกันนะงั้นก็ ก็แล้วแต่ละกันนะอันนี้ผมก็ทำทดลองให้ดูอ่ะสี่นาทีสามนาทีอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยก็ต้องเซตมือกันไปนะพอเซตมือเสร็จก็ add ไปทีละท่อนทีละท่อน นะ ตามตามที่คุณต้องการ เท่านั้นเองก็ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม ไปใช้อีกทีหนึ่ง หรือถ้า แปลกหน่อยอ่านี่คุณแยก แยกเอ่อ scene เป็นสอง scene คุณได้สองอันใช่ไหม ได้สองอันก็คือได้สองหนังเนี่ยได้สองหนังก็ mark กันต่างกะเอ้ยแยกกันก็ได้นะตอนนี้แยกกันหมดแล้วนะ เอาใหม่ set mark อันนี้หนังบนนะ หนังบนมันจะมีไป scene สุดท้าย มันจะมีแค่ห้านาทีเห็นปะ end select ห้านาทีก็คือ mark ของหนังอ่า scene แรกอย่างเดียวห้านาทีแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดท่อนเฉพาะในห้านาทีนี้เราก็เลือกอ่า สองนาทีแล้วกัน ปิ๊บอันนี้ ตัดสองนาทีของหนังแรก ปิ๊บปิ๊บเลื่อน อ่าสองนาที add mark เดี๋ยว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 ต้องไปที่หน้า marker ด้วยแล้วก็ add อ่ะสองนาที แล้วคุณก็ apply ไป โอเคไปแล้วก็หนังสอง ไอ้ scene สองก็ตัด set mark set mark ยังไม่มี mark ใช่ไหมไม่มีแล้วก็ตัดสัก อันนี้ตัดสักหนึ่งนาที อ่า มันก็แล้วแต่แล้วแต่ที่เราต้องการอ่ะแหละนะ เฟรมสองเฟรมก็อย่าไปซีเรียสมัน <laughs> อ่ะ apply ไปแล้วกันเนี่ยโอเคอ่ะคราวนี้ก็จะเป็นหนังหนึ่งหนังสองก็ ไอ scene หนึ่ง scene หนึ่งสองท่อน scene สองสองท่อน อ่ะ อ่า rename อีกสักหน่อย เป็น test mark เอาเป็น mark เฉยๆก็แล้วกันจะได้ไม่ซ้ำมันกลับ save แล้วก็ export ดู export เรียบร้อย อ่ะ เสร็จ ก็มาดูนี่ ได้ mark มันเปลี่ยนชื่อเฉพาะอันแรกว่ะ อันสองกลายเป็นอะไรวะเนี่ย นี่สร้างเวลาเดียวกันใช่ไหมเออใช่นี่ อันนี้เวลาเดียวกัน ไม่ใช่สิ เออไม่เห็นแยกเลย อ้าว ไงไม่งั้นนะ เอ๊ะ หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ เดี๋ยวเรียงตามวันที่ก่อน พีท พีท สามนาที เอ้า แล้วอันอื่นไปไหนหมดอ่ะ ห้านาทีสองนาที เอ๋อันนี้เหรอ ได้เป็นสามเอ๊ะ นี่ได้อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นหนังท่อนแรกของ Scene สอง ซึ่งตัดตอนสองนาทีสามนาที เอ้ย ไม่ได้ตัด อ้าว ไม่ได้ตัดนี่หว่า แล้วเนี่ยอะไร อันนี้ท่อนแรกของหนัง ท่อนแรก เฮ้ย ท่อนสองเลย มันเริ่มต้นที่สองนาที ท่อนสอง กดนี่เลยงงเลย อันนี้คือท่อน โปรเจกต์หนึ่ง อ๋อ อ๋อ สงสัยผมไป rename มันแล้วก็เลย rename เฉพาะโปรเจกต์ที่ผมแตะแหมใช่ไหม อ่า ใช่จริงด้วย <laughs> เนี่ยเนี่ยอ๋อผมผม rename มันต้อง rename แยกกัน เนี่ยกลายเป็นว่าท่อนบนเนี่ยมันก็ใช้ชื่อโปรเจกต์หนึ่งนะท่อนอ่า scene แรกก็ใช้แต่โปรเจกต์หนึ่งไป ผม rename เฉพาะ เออ เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งเคยทำเหมือนกันแหละ <laughs> นะ จะ rename ก็ rename ให้ครบทุก scene ด้วยแล้วกัน เพราะคุณจะแยกหนังแล้ว คุณต้อง rename ทุก scene นะ เออ ก็ไม่มีอะไร ก็เท่ากับว่ามันก็ตัดนั่นแหละ แต่ไอ้ที่เราที่เราสั่งตัดอะขอดูหน่อยดิอ้าว ตกลงนี้ผมไม่ได้กดเหรอเนี่ย <laughs> เวรกรรม นี่กูไม่ได้กดเหรอเนี่ย เออเออก็ โอเคแล้วกันนะ ก็ใช้ได้นั่นแหละเนี่ย ไปมาลืมกดกลายเป็นว่า scene สองผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ set mark ตะกี้ลืมมั้ง <laughs> หรือไม่ได้ save ไม่รู้นะ อันนี้ก็ อันนี้มี mark mark หนึ่งอัน อ่า ก็คือตัดท่อนก็ถูกแล้วล่ะ เออ งงเอง <laughs> สรุปแล้วนี่ก็คือของ scene หนึ่งฮะ ไอ้เป็นไอ้นี่ scene ศูนย์นี่นะ ชื่อมันคือโปรเจกต์หนึ่ง scene ศูนย์ท่อนแรก นี่คือท่อนแรก ท่อนแรกยาวสองนาที ท่อนสามยาวสามนาทีเนี่ย เพราะมัน scene แรกยาวห้านาที ส่วน scene สองผมลืมตัด มันก็เลยรวมกันเป็นสามเหมือนเดิม <laughs> เจริญ เจริญพร โอเค ก็ประมาณนี้ครับ คุณก็ไปแยกเอา นะ จะตัดต่ออะไรก็ประมาณนี้นะ มีอะไรก็ถามมาได้อีก อ่า วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดี